แต่วันแรกไปโรงเรียนกัน
ไปโรงเรียนกัน
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับสำหรับการเปิดเทอมของพี่สปายและน้องสกาย พี่สปายอยู่อนุบาล3ส่วนน้องสกายอยู่อนุบาล2บางคนก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก่อนจะไปส่งทั้งสองคนนะครับ ก็แวะซื้อขนมที่เซเว่นกันก่อนนะครับ ไปดูกันว่าเขาซื้ออะไรกันบ้าง
ว่ามีที่มี พ่อด้วยอ่ะ เห็นไหม ฝั่งนู้น อะไร
แล้วก็ดูเหมือนพี่ปานะครับจะเจอขนมที่ถูกใจแล้วนะครับ พี่ปาก็จะหยิบขนมอะไรขึ้นมา
กระต่าย
ขนมแคแบร์นั่นเอง ทั้งคู่ก็เลือกขนมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณแม่เอาไปคิดเงินที่เคาน์เตอร์ไปกัน ตอนนี้ก็ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ แต่ยังเข้าไม่ได้ เพราะว่า คุณแม่ลืมซื้อแก้วน้ำนั่นเอง ตอนนี้คุณแม่กำลังเดินไปซื้อแก้วน้ำเพื่อเอาไว้ใช้แปรงฟันตอนหลังรับประทานอาหารกลางวันนะครับ เด็กๆก็ยืนรอแม่กัน เอาแม่มาแล้วแต่ตัว ตอนนี้คุณแม่ก็พาเด็กๆทั้งคู่นะครับ เข้าประตูโรงเรียน เดินเข้าประตูโรงเรียน น้องสกายถึงจะมาเรียนครั้งแรกนะครับ เพิ่งเข้า แต่ปกติน้องสกายมาส่งพี่ทุกวันครับ ด้วยความชินน้องสกายเลยไม่ค่อยกลัวครับ เดินมาถึงหน้าประตูโรงเรียนแล้ว ผู้ปกครองส่งได้แค่นี้นะครับ ที่เหลือเด็กๆต้องเดินเข้าไปเอง ไปดูกันสิพี่สปายกับพี่สกายจะร้องหรือเปล่า
ห้องคุณจิ้ม
เก่งมากเลยเด็กๆ ไม่มีใครร้องนะครับเดินเข้าไปก็จะมีครูประจำชั้นนะครับ มาคอยรับเพื่อไปที่ห้อง ดูน้องสกายก็เดินไปนะครับ ครูก็รับเข้าไปที่ห้องแล้วเก่งมากเลย
บอกคุณจิ้มใช่ไหม
ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับ พี่สปายก็มารับน้องสกายถึงที่ห้องเลย เก่งมากๆเลยเด็กๆ ไปกลับบ้านกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะ